จะประกาศรางวัลบัลลงดอร์แล้วนะ
C'est parti.
ขอแสดงความยินดีกับคาเรนเบนเซม่าด้วย ทำได้ดีมากไอ้น้องชาย
Trop content.
นักเตะบาลงดอร์คนใหม่ค่ะ
Non, non, non. Viens. Viens.
Bonsoir, bonsoir, bonsoir.
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนบอลทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ ตลอดเวลาที่ผมได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมทุ่มเทให้กับการเล่นฟุตบอลทุกๆวันครับ จนในที่สุดครับวันนี้ก็มาถึงครับ และผมก็รู้สึกดีใจอย่างมากครับที่ได้บัลลงดอร์ในครั้งนี้ครับ